ข้อที่ 5 บริษัทแห่งหนึ่งกำหนดให้มีรหัสประจำตัวพนักงาน ซึ่งประกอบด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษ 1 ตัว และเลขโดด 3 ตัวที่ไม่เป็นศูนย์พร้อมกัน เช่น A001 จงหาว่ารหัสประจำตัวของพนักงานในบริษัทนี้จะมีได้ทั้งหมดกี่รหัส ถ้าข้อที่ 1 นะคะ รหัสประจำตัวพนักงานมีเลขโดดที่ซ้ำกันได้ ข้อที่ 2 รหัสประจำตัวพนักงานต้องไม่มีเลขโดดที่ซ้ำกัน ข้อที่ 1 นะคะ รหัส ประจำตัว พนักงาน ใน บริษัท แห่งนี้ ที่มี เลขโดด ซ้ำกันได้ ประกอบด้วย 2 ส่วน ดังนี้ ส่วนที่ 1 ตัว อักษร ภาษาอังกฤษ 1 ตัว มีได้ 26 แบบ ส่วนที่ 2 เลขโดด 3 ตัว ที่ ไม่เป็น 0 พร้อมกัน มีได้ 999 แบบ จาก 001 ถึง 999 จากหลักการคูณ จึงได้ว่า รหัส ประจำ ตัว พนักงาน ใน บริษัท แห่งนี้ ที่มี เลขโดด ซ้ำกันได้ มี ทั้งหมด 26 คูณ 999 เท่ากับ 25,974 รหัสนะคะ ต่อไปข้อ 2 นะคะ รหัส ประจำตัว พนักงาน ใน บริษัท แห่งนี้ ที่ไม่มีเลขโดดซ้ำกัน ประกอบด้วย 2 ส่วน ดังนี้ ส่วนที่ 1 ตัวอักษรภาษาอังกฤษ 1 ตัว มีได้ 26 แบบ ส่วนที่ 2 เลขโดด 3 ตัว มี 3 ขั้นตอน ดังนี้ หลักที่ 1 หลักที่ 2 หลักที่ 3 ขั้นตอนที่ 1 เลือกเลขโดด 1 ตัว เป็นหลักที่ 1 จากเลขโดด 0 1 2 3 ถึง 9 นะคะ จะได้ 10 วิธี ต่อไปขั้นตอนที่ 2 เลือกเลขโดด 1 ตัว เป็นหลักที่ 2 จากเลขโดด 0 1 2 3 ถึง 9 ที่ไม่ซ้ำกับเลขโดดในหลักที่ 1 จะได้ 9 วิธี ต่อไปขั้นตอนที่ 3 เลือกเลขโดด 1 ตัว เป็นหลักที่ 3 จากเลขโดด 0 1 2 3 ถึง 9 ที่ไม่ซ้ำกับเลขโดด ในหลักที่ 1 และหลักที่ 2 ได้ 8 วิธี จากหลักการคูณ จึงได้ว่า รหัสประจำตัวพนักงานในบริษัทแห่งนี้ ที่ไม่มีเลขโดดซ้ำกันมีทั้งหมด 26 คูณ 10 คูณ 9 คูณ 8 เท่ากับ 18,720 รหัส